ส่องรายได้ยูทูบเบอร์เจเจตรินรับทรัพย์จุกๆเห็นตัวเลขมีอึ้งแน่ ช่วงนี้ตกเป็นประเด็นข่าวถามโถมอย่างหนักสำหรับครอบครัว วัฒนศิลป์ของนักร้องหนุ่มคนดังเจ เจตรินที่กำลังถูกพุ่งเป้าโยงเป็นคู่รักเตียงหัก หย่าเมีย ปิ่นเกตมณี ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวยังคงไม่มีคำชี้แจงความจริงใดๆจากปากทั้งคู่ สำหรับเจเจตรินแต่งงานกับปิ่นเกตมณีพิชัยรณรงค์สงครามเมื่อปี 2544 และมีพยานรักด้วยกัน3 คนเจ้านายเจ้าขุนและเจ้าสมุทร ปัจจุบันเจเจตรินเป็นทั้งนักร้องนักแสดงรวมถึงเป็นพิธีกรรายการทีวี อีกทั้งยังมีธุรกิจเป็นเจ้าของบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์อีกด้วย และอีกหนึ่งบทบาทของเจคือการเป็นยูทูบเบอร์ มีช่องของตัวเองที่ชื่อ เจมีดิแชนแนล ซึ่งหากเข้าไปติดตามจะมีผลงานผลิตคอนเทนต์ต่างๆออกมาให้แฟนคลับติดตามกันต่อเนื่อง ทั้งนี้หากตรวจสอบพบว่าช่องเจมีดิแชนแนล ปัจจุบันมีผู้ติดตาม 971,000 คน มีรายได้รวมต่อเดือนประมาณ 108,252 บาท และมีรายได้โดยประมาณ แต่ละวิดีโออยู่ที่ 26,092 บาท ทั้งนี้ตัวเลขดังกล่าวเป็นการคำนวณเพื่อประมาณการรายได้เท่านั้น